มีอะไรก็ทำไปก่อน
อ่าลงจากรถอันนี้ห้องครัว แล้วก็จะมี อ่าบ้านนอกดาวตรงนี้หนึ่งหลัง น้องน้องสี่ขา มาได้ไงเนี่ย ตกลงปลาตรงนี้มีเลี้ยงอะไรมั่ง
มีปลาช่อนปลานิล
อันนี้ห้องครัวเนาะ ห้องครัวกับโรงจอดรถ มีห้องนอนด้านหลังห้องครัวหนึ่งห้อง
ค่ะ เพิ่งเอาน้ำเทแช่ตู้เย็นเดี๋ยวนี้เอง
อันนี้ตัวบ้านค่ะ เป็นบ้านนอกดาว หนึ่งห้องนอน
ไม่ได้ซื้อน้ำเป็นขวดมาไว้ ส่วนมากแล้วมันไม่ค่อยมีใครมา
หนึ่งห้อง
นอกจากเรามานอนเอง
หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ
มันไม่ค่อยมีคนมาอยู่มันก็อย่างเงี้ย
อันนี้ห้องนอนค่ะ มีแต่พัดลมไม่มีแอร์ อ๋อ สงบเนาะ ตอนมาคราวก่อนตรงนี้ยังไม่มีเนาะ บ้านสร้างใหม่ขึ้นเยอะเลยเนาะ ผ่านมาหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้หลงค่ะ เข้าผิดซอย
<laughs>
มันต้องซอยสิบ
ซอยสิบอันนี้ซอยสิบเอ็ด
ซอยสิบเอ็ด น้องเข้า
ซอยสิบสาม
น้องเข้ามาซอยเก้า
อืม
ข้างปั๊มเลย
หลง ใช่ ต้องมาอีก
เออ